สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ทำการเซ่นไหว้นะครับ ด้วยกล้วย ดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็น้ำแดงครับ งานนี้ ภารกิจการกู้โกเปโก้ HK 120นะครับ ล่วงเลยมา ระยะเวลายาวนานแล้วครับที่บ้านดงแดงตำบลดงแดงจตุรพัฒน์พิมาน101โคบัสุ PC10 นี่ครับ บรรยากาศ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ขุดออกหมดแล้ว เปลี่ยนแผนครับ ดูจากลักษณะแล้ว แผนล่าสุด นะครับ ดูจากทิศทางแล้วครับนี่ครับ ขุดเป็นแนว slope ขึ้นมา แน่นอนล่ะ ว่าจะต้องวางไม้หมอนนะครับวางไม้หมอนมาฝั่งนี้แน่นอน สำหรับทีมงานก้อนคำนี่จะขึ้นจากโลมได้ ด้วยระยะเวลาอันสั้นหรือว่า ระยะเวลาอันยาวนี่ก็ติดตามชมนะครับ ตอนนี้ ทางฝั่งของ ระดับปรมาจารย์ครับ กำลัง ปรึกษาหารือพูดคุยกันอยู่
ตัวนี้ผมถามมาเอาที่เจ้าว่าหินเจ้าว่าหินเจ้าว่าแผงเจ้าไปคุณแล้ว
ก่อนเอาขึ้นกับมันกันเดี๋ยวขึ้นที่เราจะเอาขวานลงห้องจังอะไรเอาว่าจะมันเหยียบ
เพราะว่าตัวนี้แท็กมันเอียงไปพี่เลย
ยังอยู่ครับไปเท่าข้ามห้องข้างนั้นก่อน นี่แม่แท็ก
แท็กเอียงครับแท็กเอียงพี่แล้ว
ยังอยู่กันเท่าทางนั้นห้องทางนั้นขึ้นก่อนห้องเท่าทางนี้
เอาเสียต้อมคือแต่งตัวรอแท้มันนี่ไหม เดี๋ยวคือแต่งตัวรอแท้ นี่คือพระเอกคันสุดท้ายครับเสี่ยต้อม รถจอดอยู่ข้างในโน่นครับ มาดูสถานการณ์ก่อน ก็เป็นการวางแผนครับ แผนการเป็นไหนป๋า แผนการล่าสุดเป็นไหน
เยี่ยงไปก่อนเลย
แผนการจะเอาออกทางนี้แหละครับนี่พอ เอียงมาทางนี้แล้วดิ
บ่เอาขวานลงไปไว้เลยเข้าเรา
มันไม่โคยืน
ยืนอยู่ถนน
เลยแหมแค่นี้แล้วมันเข้าตัวขึ้น
ถนนดึงครับ
อัน คือเห็ดสโลปไปทางพุ่นว่าแม่นสิดึงไปพุ่นว่าแม่นสิ
มันดึงไปไม่ได้ครับมันรถเดี๋ยวนี้แท็กมันเอียงอยู่พี่หมองโน่นๆพี่
เออ
มันไม่ได้เอียงมากสิ
กันมันเข้าตัวขึ้นมันก็ที่ไปมาก็เหยียบโน่นนั่นขวานเนี่ยเอาลงไปก่อน เข้าตัวขึ้น
เดี๋ยวนี้หมู
คนกิ่งลงมาก็ได้ขวาน
กูบอกมึง รถคันนี้มันตีขิ้งเองไม่ได้เดี๋ยวนี้เข้าใจปะ
มันไม่มีกำลัง
ตัวเดินบ่แห้งมันบ่
เนี่ย เดี๋ยวนี้คือตัวนี้ มันบ่ได้มันขันผ่ามาขุดดินทางหน้าออกได้น่ะมันจังสิจริงได้นี่ เตะกับว่าถึงซ้ำรอยมันพังลงไปอีก แม่นว่าคัน
แมน
เดี๋ยวนี้คือคันแม่โคใหญ่ลงมาได้คือหาขอนไว้ห้องแม่โคใหญ่ลงมาตักนี่มันยังสิโอกาสสูง
ตักได้แล้วก็ไต่ขวานออกไปขึ้นเนาะ
จังใจขอนออกไปคือจังไปดึงกันทุกคน
เออ
คือเสียคนคนนี่มือนี่ที่อีกสองมือก็ไม่แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไส้แต่ว่าให้คนคนก่อนจบ
พังลงงี้คือเก่าละที
คนมันก็คนได้แต่แค่หัน
แต่แม่โคก็เอาว่าท่านมันอยู่
ก็อยู่ซะ เดี๋ยวนี้คือขันคนคนก็ต้องเตรียมปุงกีมานำตักปุงกีเราคือประเทศพี่ไม่ได้วัด
เออ ส่งต่อกันหลายๆวะติ
คนไปไว้หันมันก็บ่มีประโยชน์ความหมายทอเขา
จากดาวลูกดินนี่หว่าเนี่ยเครื่องมันนั่น ว่าไป ในห้อง
คือเดี๋ยวนี้ที่หมูขาห้องยกนี่ ปึ๊บขามันติงว่าขึ้นนี่มันสิลงเล็กกว่าเขา ตัวสำคัญมัน
แล้วนี่เสียหมิงเขาบอกกัน
มันสิเข้าตำราแม่นบ่ป๋าแหงดิ้นแหงจมแม่นบ่
บอกกันนิดหน่อย ลงมาเนี่ยเอา
แม่น
จ้องนี่สองตัวดึงขึ้นมาตรงๆมันบิดอีกว่าในห้องแล้วจะมาบิดตั้งที่
เดี๋ยวนี้แม่โคหน่อยมันเข้ามาบ่ได้มัน
บอนี่ไหม
เรามาคนแต่เรามาคนซื้อนี่
เออ
คนเข้าไปบ่หมู่นี่พังลงไปเขาตะวัน
บอพังไอ้แล้วของมังเก้าเราฟังนั่นลงมาเนี่ยนี่ไงเคลียร์เรานี่ไปแล้วยืนอยู่หันยืนอยู่มังเก้าแหม เข้าใจว่า
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
เจ้า ห้องอะไรเจ้าเจ็ดลงมาบังเก้าเจ้านั่นน่ะ เพราะว่าเขาพ้นมุนี่ไปหาก็ได้นี่เจียไปเจียไปมันนั่นอยู่
เดี๋ยวนี้แท็กรถมันอวยมาทางนี้
แล้ว เจ้าจะอ้อมมาทางพี่
มันหันมาพี่
อ้อมมาทางเก้าเจ้า
หันมาหาเฮา
นี่มันสิมาซื้อนี่แหละนี่
เดี๋ยวไปหาแนวไม่
อ๋อ
เปิดมานี่คือรถยืนซื้อคนเนี่ย
กิน คนคือเจ้าเราแหละล่ะให้น้อยเอา
มันคนยืนซื้อพี่เอ้ย
ครับ
ลงมาลงมาลงมาจ้า
ก็ต้องไปดึงซื้อนั่นมันนะยืนซื้อพี่
อ่า
สองคัน
เอาสลิงต่อดึงเลย
เออจะลิง ดึงให้มันขึ้นมานี่
ตัวหนึ่งใส่ ตัวหนึ่งทะเลนี่ตัวหนึ่งใส่เอวตัวหนึ่งใส่นี่ ดึงทั้งสอง
ว่าใช้เอวหมดกันเลยเนี่ยตัวนี้จะขอเติมสลิงเข้าไปแค่มันแยกออกใช้เอวทั้งสองเลย
ทั้งสั้นก็ได้วันเนาะ เออ
เอาสลิงใหญ่น่ะมาใส่แอวมัน
แม่นแม่นละจัง
สองเส้น
ต่อแยกออกสองมาเนี่ย
แยกออกสองเลย
ที่สลิงไงอยู่หัน เอามาแล้ว
คือเดี๋ยวนี้ที่
อ่า
เดี๋ยวเขาคนก็คือเขาคนนั่นแหละ ไม่มีประโยชน์
มีจะเฝ้า
เอาสลิงเลย
เจ้าเฮ็ดคือนั่นแหละ เจ้าคนคือว่าหันไหนได้ไหมเอาข้างๆเนี่ยรอแท็กนี่เกียร์ลงไปมันออกอยู่
เนี่ย มันคนได้หมองเดียวด้วยนี่คือเคลียร์ออกจากแท็กลงออกมา
นั่นละเกียร์ออกมามันเป็นแปลนคือรอบแรกเขา
ที่ลุมลงกันให้เพี้ยเพี้ยให้แล้วมายืนตั้งนี่ลุมพี่ให้มันเงี้ยมาพี่ไกลๆพี่
มันยื้อฮอดใส่ล่ะรถหน่อยมันฮอดบ่
รถน้อยเลย
เขา
มันยืนบ่ได้
เจ้ายินว่า
คนลงไปมันก็ไหลถ้ารถไหลเรา
ว่านี่มัน
นอกจากว่าสิมายืนหมองเก้านี่
ตัวนี้มันแจ้งแล้วเนี่ย
อืม
เจ้าแจ้งลงมาอีกมันง่อยมันเก้าเนี่ยเขาเชียร์ฟังนี่ฟังนั่นลงมามัน
แม่น เอาไม้มาว่างเลย
เออนั่นแหละ แจ้งลงมาหันละ
ซาออกจากแท็กซาออกจากแท็กมาบ่สิตักขึ้นให้
เกียรก็บอกโอ้ครับอันไอ้นั่นเด้อนั่นเชียร์ฟังนี่ฟังคุณลงไอ้ล่างเด้อ
เดี๋ยวสิอ้อมไปตักทางหุ่นให้น้ำ
เออจะไปเขาฟังคุณอีกนั่นแหละแจ้งเขามาค้ำไว้คือกันเอาไม่ตอกคือกันนั่นแหละแล้วก็นั่นออก นั่นแหละเอาเดี๋ยวไปหาแนวไปกินเห็ดตัวนี้ได้
เอาบักโชกไปใช่ไหมท่านน่ะ
ไอ้ล่าตักออกเป็นบวกมันจะเกียร์ลงไงไอ้ล่าแจ้งกับมาก่อน
เลี้ยงไปมาห้างเลี้ยง
ไอ้ล่าแจ้งเลย ไหนมันเป็นบวกมันยังเกียร์ไงมันเต็มบวกไอ้ล่าตักออก
ถ้าขาดต้อง
เกียร์ไง
แตกไปจะที่
เจ้าแจ้งลงมาเจ้าเกียร์ลงมาอีกกันเจียเมียง
บ่
เอาห้องหลายๆก็ได้นามันน่ะ ไม่
มันยัง อารมณ์มันแห้งคือขั้นนั้นยังที่ก็ได้ ก็อดีตตัวเดิน ว่าบ่แห้ง
ฮะ
เดี๋ยวนี้คือ
ว่าบ่แห้งมันต้องไปดึงซอยแล้ว
เกียร์นั่นแหละเกียร์ออกแค่เฝ้าเฮ็ดแต่มันดันเลยว่าต้องไปดินมันจะลงอีกหลายก็เข้า
เอาไปทางพุ่น มันเป็นรอยจากอยู่ทางหน้า
ไปพุ่น
คันรอยจากอยู่ทางนี้มันไม่มีปัญหานี่ไปทาง
เพราะมัน ทั้งนี้มันใกล้ถนนมันถือกล้องแล้วแมคโครทั้งสอง
อันนั้นมันอยู่ใส่
รอยจากมันอยู่ทางพุ่นรอยน้ำอยู่
คัน
รอน้ำอยู่ใส่
ทางล่างวะนี่ เวลาเขายกขึ้นมันสิ
รอน้ำอยู่พี่
รอน้ำอยู่พี่
บ่มีแห้งเลย
อืม
รอยจากมันบ่ได้หยุมที่ดินขึ้นไปแหมไม่ได้ซอยแห้งแหม แม่น
ทางนี้นะ
คันขึ้นต้องขึ้นทางนี้
แต่มันดึงเนี่ยละให้
ให้รอยจากเป็นตัวเน็กหลัง
แหมมันก็แต่เอาหมูนี่แหละออกก่อน
อะไรได้หน่อย ได้หน่อยเกียร์ใต้ท้องใต้นั่นออกมาเหมือนเจ้าจะก่อนไปทางพุ่นเพราะต้องเฝ้า ข้ามาลงอีกมันยังนั่นก็เอาอะไรเจ้าค่อยๆแจ้งยืนน้องเจ้าไปเรื่อยๆ
วางฐานรถขุดจิ๋วครับ เตรียมตัวขุด รอบต่อไป
ขวัญเผาขวัญไงมันก็มาอยู่
ปัญหาก็คือตัวเดินไม่แรงครับ ใช่ไหมป๋า ถ้าตัวเดินแรงนี่ก็พอจะช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่งเนาะ
แม่ ถ้ารถมันบ่แห้งขนาดนั้น
ถ้าเหมือนคันเมื่อวานเนาะ
เออ
อยู่ในโคลนใบแท็กยังหมุนติ้วติ้ว
อันนี้คือแจ็คนี่มาจริงเลยนี่
ตะกี้มันอยู่หุ่น แม่นกูมันท่าไหลหมด
เดี๋ยวนี้คือขุดเข้าไปปึ๊ด ไปฮอดเป็นหน้าผาตัวนี้มันก็พังลงอีก
กับซ้ำเก่าแม่นบ่
แม่
ตอนนี้ได้สระลูกละประมาณ 5-6 พันแล้วครับเจ้าของนา <laughs> เตรียมซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยได้เลยครับ ความลึกตอนนี้ก็ท่วมตัวรถแล้ว ลึกอีกหน่อยก็ท่วมหัวเก๋งเลยครับ นี่ก็เป็นแผนการนะครับระดมแผนการว่างั้น ส่วนปฏิบัติการจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามชมครับ